เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อทำใบขับขี่ปลอมแบบออนไลน์ ขอย้ำว่าต้องดำเนินการด้วยตนเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่งเท่านั้น ตั้งแต่การตรวจสอบเอกสาร การทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย การอบรม การทดสอบข้อเขียน การทดสอบขับรถ และการถ่ายรูปเพื่อออกใบอนุญาตขับรถ ผู้ที่ต้องการต่อใบอนุญาตสามารถอบรมภาคทฤษฎีออนไลน์ผ่านระบบ e-learning ได้ และให้นำหลักฐานเข้ามาดำเนินการได้ที่สำนักงานขนส่ง เอกสารสำหรับต่อใบอนุญาตขับรถ คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบอนุญาตขับรถฉบับเดิม สาม ผลการอบรมออนไลน์ และ สี่ ใบรับรองแพทย์ สามารถเข้ารับบริการต่ออายุใบอนุญาตขับรถได้ที่สำนักงานขนส่งทุกแห่ง โดยไม่จำเป็นต้องจองคิวล่วงหน้า ระวังอย่าทำใบขับขี่ปลอมเด็ดขาด การใช้ใบขับขี่ปลอมมีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารทางราชการ มีโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และการใช้เครื่องหมายราชการโดยไม่ได้รับอนุญาต ปลอมหรือเลียนเครื่องหมายราชการ โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี และปรับไม่เกิน สองพัน บาท เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว อย่าให้ใครเขามาหลอกเอานะครับ